เพื่อนบ้านของเรานะครับประเทศเพื่อนบ้านของเรา ก็จะมี ตัวชี้วัดนะครับอยู่หนึ่งข้อก็คือ อธิบายสภาพสังคมเศรษฐกิจ และการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบันได้ นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าประเทศเพื่อนบ้าน ของไทยเนี่ย มีประเทศไหนบ้าง อันนี้เป็นคำถามคำถามแรกที่ครูอยากจะถามนักเรียนนะครับ ประเทศไทยอยู่บริเวณใดของโลก ใครตอบครูได้บ้างตอบมาสิ เห็นคำถามหรือยังครับ ประเทศใดประเทศไทย อยู่บริเวณใดของโลก ใครพอจะตอบครูได้บ้าง
เอเชียใต้
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เกือบสิ้นสุด
อ่าได้ยินแว่วๆอะไรนะเอเชียเลยนะ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอเคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือคำตอบที่ถูกนะครับ ชื่อเต็มๆทวีปของเราสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ชื่อว่าเอ เชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อันนี้คือ World Map หรือว่าแผนที่โลกนะครับ นักเรียน ประเทศไทยเราเห็นไหม อยู่สีอะไรครับ
ฟ้า
ประเทศไทยเราสีอะไรครับเห็นไหม
สีฟ้าครับ
อ่าสีออกฟ้าฟ้าใช่ไหมครับ นี่แหละบริเวณที่ วงกลมมาให้ให้ดูเนี่ยนะครับก็คือทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เดี๋ยวก่อนสมัยก่อนนู่นอดีตนานมาแล้วเนี่ย ทวีปบริเวณเนี้ยเขาไม่ได้เรียกเราว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเขาเรียกเราว่าอย่างไรนักเรียนพอจะรู้ไหม นักเรียนพอจะรู้
ตะวันออกไหม
สมัยก่อนโบราณโบราณเลยตั้งแต่สมัย
เอเชียเซาท์อีสเหรอครู
อินเดียยังเป็นทวีปชมพูทวีปอยู่นะประเทศอินเดียเป็นชมพูทวีป นะครับ เขาเรียกบริเวณแถบเนี้ยเขาเรียกว่า บริเวณนี้คือทวีปอะไร พอจะรู้ไหม ใครรู้มีบ้างไหม
มาดู
สิบปกรณ์ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไรนั้นครูเฉลยแล้วกันเนาะ สมัยก่อนนะครับโบราณเลยเนี่ยเขาเรียกเราว่าดินแดนสุวรรณภูมิ คุณไหม อ่า
คุ้นๆนะชื่อสนามบิน
อ่า ดินแดนสุวรรณภูมินะครับ ก็คือ สุวรรณนี่ก็คืออะไรทองใช่ไหมดินแดนแห่งทองนะครับ ก็ปรากฏว่า มีชาวต่างชาติเนี่ยเขามาเข้ามาค้าขายแล้วเขาก็เรียกดินแดนแถบนี้เรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมินะครับ ก่อนที่ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ แล้วแปลกไหมว่าทำไม เราถึงเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่เป็นแค่เอเชียอย่างเดียวแปลกไหม งงไหม
ไม่งงเท่าไหร่ครับอันนี้
ไม่งงเท่าไหร่ แล้วทำไมล่ะ มีคำถามอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนคิดตามครู สมมติว่าบริเวณวงสีแดงอีกวงนึงเนี่ยนะครับ อันนี้ทวีปอะไรรู้ไหมเนี่ย
แอฟริกาใต้
แอฟริกาเฉยๆครับ แอฟริกาเนาะ ตัวนี้เป็นทวีปแอฟริกานะครับ ก็ เขาจะ ขอสมัครเข้าร่วมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยสิได้ไหม เขาอยากจะเป็นทวีปเดียวกันกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาจะทำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะอะไรครับถึงไม่ได้เพราะว่า
มันไกลกันเหรอ
อยู่คนละทวีป
อ่าโอเคเยี่ยมมากนะครับก็เพราะว่า เขาก็มีทวีปของเขาอยู่แล้วใช่ไหมก็คือทวีปแอฟริกาเขาก็อยู่ของเขาเขาจะมาขออยู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะขอ เข้า เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ต้องอยู่บริเวณไหน
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นแหละ
อ่าก็คือประเทศที่อยู่ในบริเวณนี้นั่นเองนะครับถึงจะเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นประเทศใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือประเทศแถบเนี้ยนะที่ที่วงกลมให้เห็นเนี่ยนะครับ ไม่งงนะ แต่ถ้าเขาจะเข้ามาร่วมในในลักษณะของการร่วม ลงทุน หรือพัฒนาเศรษฐกิจหรืออะไรเงี้ย มันก็จะมี กรณีอย่างเช่นเออาเซียนบวกสามบวกหกบวกเก้านักเรียนเคยได้ยินไหม
ฮะ
อาเซียนบวกสามเคยได้ยินไหม อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปไปเรียนรู้กันนะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับก็คือก็จะมาในเชิงของการ ร่วมลงทุนหรือว่าร่วมพัฒนาเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ก็จะสามารถเข้ามาร่วมได้ แต่จะให้มาเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น มันไปเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือต้องเป็น ประเทศที่มี พื้นที่อยู่ในบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะ แล้วบริเวณนี้เนี่ย มันมีกี่ประเทศนักเรียนรู้ไหม
สิบถึงสิบเอ็ดครับ
สิบสอง
อ่าสิบสองเลยเหรอ
ผมว่าสิบเอ็ด
อ่าสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ประเทศ ที่อยู่ใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่มีอยู่สิบเอ็ดประเทศ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีประเทศอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยนะ ประเทศเพื่อนบ้านของเราอยู่ ที่บริเวณใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็แน่นอนครับตรงที่กู วงกลมไว้ให้แล้วแล้วก็มาดูหน้านี้ต่อนะครับ ที่ตั้งของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีลักษณะอยู่สองกลุ่มนะครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับก็เป็นดินแดนที่ มันอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกดินแดนแถบนี้ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะประกอบไปด้วยประเทศทั้งหมด สิบเอ็ดประเทศอ่าจำไว้เลยนะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประกอบไปด้วยประเทศทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศนะครับ แยกเป็นกลุ่มอยู่สองกลุ่มนะครับ คือกลุ่มแรกกลุ่มที่ ตั้งอยู่บนคาบสมุทรหรือแผ่นดินใหญ่ ก็คือติดอยู่กับแผ่นดินใหญ่นะครับ อีก กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองก็คือประเทศที่เป็นหมู่เกาะหรือเป็นเกาะอ่าก็จะมีอยู่สองลักษณะนะครับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาดูประเทศที่เป็น ติดแผ่นดินใหญ่กันก่อน ก็จะประกอบไปด้วยประเทศเมียนมาประเทศไทยประเทศลาวประเทศกัมพูชาเวียดนามและ มาเลเซีย นะครับข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับนักเรียนมาเลเซียเนี่ยมันจะมีทั้งติดแผ่นดินใหญ่แล้วก็ติด จะเป็นเกาะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาเลเซียเนี่ยสามารถบอกได้ว่าเป็นประเทศที่มีทั้งพื้นที่ติดแผ่นดินใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นเกาะด้วยนะครับ ทีนี้ประเทศที่เป็นเกาะกันบ้างก็จะมีอินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนฟิลิปปินส์แล้วก็ติมอร์เลสเตนะครับ มาดูความเป็นมาของอาเซียนกันทีนี้นะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จะมีสมาชิกสิบประเทศ ที่รวมกลุ่มกันตั้งองค์กร ระหว่างประเทศขึ้นมาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ นะครับคือ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าอาเซียนนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษ Association of Southeast Asian Nation นะครับก็คืออาเซียนนะครับย่อออกมา โดยลงนามในข้อตกลงที่เรียกว่า ปฏิญญาอาเซียนหรือ ปฏิญญากรุงเทพเพราะว่าในครั้งนั้นเนี่ย มีการลงนามเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่แปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ทีนี้กำเนิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับเริ่มแรกเลยนะทีเดียวเลยนะก็คือ มีสมาชิกอยู่ห้าประเทศที่เขามาลงนามที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย ในวันนี้นะครับมีประเทศแรกก็คือไทยแน่นอนนะครับ มีอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์ ห้าประเทศนี้ก็ได้มาประชุมกันแล้วก็ได้ข้อสรุปร่วมกันว่า อยากจะตั้งสมาคม แห่ง ประชาชาติแห่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ขึ้นมา ห้าประเทศนี้ก็เลยลงนามก่อนนะลงนามเป็นประเทศสมาชิกเริ่มแรกมีอยู่ห้าประเทศนี้ และต่อต่อมาก็จะมีประเทศในภูมิภาคเนี่ยเข้ามาขอเป็นสมาชิกเรื่อยๆนะครับโดยประเทศที่หกที่เข้ามาก็คือประเทศบรูไน บรูไนเนี่ยขอเข้ามาเป็นสมาชิกเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ประเทศที่ หกที่เจ็ดทีนี้ก็จะเป็นเวียดนามนะครับ ก็มาขอเข้าร่วมเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับและต่อมาประเทศที่ แปดที่เก้าก็จะเป็นลาวเป็นเมียนมาขอมาพร้อมกันนะครับก็เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบและประเทศสุดท้ายที่เข้าร่วมเป็นประเทศในอาเซียน ในกลุ่มสมาคมอาเซียนนี่ก็คือกัมพูชานะครับ ขอเข้าร่วมเมื่อพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสองนะครับรวมตอนนี้ปัจจุบันนี้มีประเทศที่เป็นสมาชิกทั้งหมดอยู่สิบประเทศ และยังมีประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับนั่นก็คือประเทศติมอร์เลสเต้นะครับแต่ประเทศติมอร์เลสเต้เนี่ยก็เป็นประเทศที่อยู่ใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่เขายังไม่ได้เข้าร่วมเป็น สมาชิกในอาเซียนเท่านั้นเองนะครับนักเรียนอย่างงงนะ งงไหม งงไหมครับ
ไม่ครับ
งงไหมเอ่ยไม่งงนะ
ไม่
ถ้าบอกว่าอาเซียนเนี่ยมีสมาชิกกี่ประเทศนักเรียนตอบไปเลยสิบเพราะว่าติมอร์เลสเต้เนี่ยเขายังไม่ได้เข้าร่วม แต่ถ้าถามว่าประเทศใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีกี่ประเทศเราตอบไปเลยว่า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโอเคเก่งมากนะครับเข้าใจนะ โอเคจะไปเรื่องต่อมานะครับทีนี้มาวัตถุประสงค์ของอาเซียนนะครับ อาเซียนเมื่อการเมื่อมีการตั้งกลุ่มกันขึ้นมาตั้งสมาคมกันขึ้นมาเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย เขาก็มีวัตถุประสงค์ในดังนี้นะครับนักเรียน หนึ่งก็คือเพื่อให้ประชาชนของประเทศสมาชิกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก็คือประเทศไหนส่วนมากประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนา นะครับกำลังพัฒนาบางประเทศก็ อาจจะด้อยพัฒนาก็นะครับเพราะฉะนั้นประเทศสมาชิกเนี่ยก็จะผลักดัน ให้ประเทศแต่ละประเทศที่กำลังพัฒนาบ้างหรือด้อยพัฒนาเนี่ย ได้เป็นประเทศที่พัฒนานะครับไปพร้อมๆกัน ให้การช่วยเหลือกัน โดยเฉพาะประชาชนของแต่ละประเทศเนี่ยให้มีความยินดีอยู่ดีนะครับ ต่อมาข้อสอง เพื่อส่งเสริมความร่วมมือให้ความช่วยเหลือทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ วัฒนธรรมเทคโนโลยีและการบริหารนะครับ ข้อสามเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาคนี้ ข้อสี่เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับต่างประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศ อันนี้คือวัตถุประสงค์ ของอาเซียนที่จัดตั้งขึ้นเป็นสมาคมนะครับ ต่อมามีกฎบัตรอาเซียนนะครับกฎบัตรอาเซียนนี่ก็คือกรอบข้อตกลง ที่กำหนดเป้าหมายหลักการสร้างโครงสร้างองค์กรนะครับแล้วก็กลไกสำคัญสำคัญต่างๆของอาเซียนซึ่งได้มีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ในการประชุมรัฐมนตรีนะครับต่างประเทศของสมาคม ประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดขึ้นณ สำนักเลขาธิการอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับ เหตุที่จะต้องทำกฎบัตรอาเซียนขึ้นมาก็มีวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับหนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพของอาเซียนในการดำเนินการตามเป้าหมายต่างๆนะครับ สองสร้างกลไกที่ส่งเสริมประเทศในอาเซียนปฏิบัติตามข้อตกลงต่างๆของอาเซียน สาม ทำให้อาเซียนเป็นองค์กรที่ใกล้ชิดและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนมากขึ้น ถ้าจะสรุปง่ายๆนะครับกฎบัตรอาเซียนนั่นก็คือ เอาเป็นว่ากฎหมายที่ทำไว้เพื่อให้อาเซียนเนี่ยได้ปฏิบัติร่วมกันนะครับ อันนี้คือกฎ บัตรอาเซียนหรือว่า ครูจะบอกว่ากฎหมายอาเซียนก็ได้นะครับ เป็นกฎหมายเฉพาะใช้ในอาเซียนนะ ต่อมานะครับมาดู สัญลักษณ์กันบ้างสัญลักษณ์อาเซียนนะครับก็จะ เป็นรูปรวงข้าว สีเหลืองบนพื้นสีแดงนะครับล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและก็น้ำเงิน มาดูรวง รวงข้าวสิบรวงก็ก็คือหมายถึงสิบประเทศสมาชิกนะครับ สีเหลืองของรวงข้าวก็จะหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญความก้าวหน้า สีขาวก็คือความบริสุทธิ์นะครับสีน้ำเงินก็จะพูดในเรื่องของสันติภาพและก็ความมั่นคง ธงอาเซียนเราก็จะเห็นนะครับข้างล่าง ในภาพนะครับ ธงอาเซียนนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงสันติภาพความสามัคคีและความก้าวหน้าของอาเซียน สีธงของอาเซียนเนี่ยก็จะนำมาจากสีธงชาติ ของประเทศสมาชิกนะครับ ที่มีอยู่ในธงชาติของประเทศสมาชิกก็จะได้แก่สีน้ำเงินสีขาวสีแดงสีเหลือง เอามาเป็นธงอาเซียนนะครับ ต่อไปเป็นคำขวัญอาเซียนนะครับก็จะมี คำขวัญ ที่ที่ ได้ ทำขึ้นมานะครับเพื่อเป็นคำขวัญอาเซียนก็จะเขาจะบอกว่า one vision one identity นะครับ one community นะครับก็คือ หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งประชาคมนะครับนี่อันนี้คือคำขวัญ เป็นไงฮะ เข้าใจกันบ้างไหม ต่อไปนะครับ วันอาเซียนวันอาเซียนก็จะตรงกับวันที่แปด สิงหาคศสองพันห้าร้อยสิบก็คือวันที่ก่อตั้งอาเซียนวันที่ห้าประเทศ มีอะไรบ้างไทยนะครับอินโดนีเซียมาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วอะไรอีก ฟิลิปปินส์นะครับห้าประเทศเนี่ย ร่วมกันก่อตั้ง นะครับ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ต่อมามาดูแผนที่ตั้งกันบ้างอันนี้ก็จะเป็น แผนที่ตั้งของทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็จะมีประเทศสมาชิกทั้งหมด กี่ประเทศนะ สิบเอ็ดประเทศนะครับ ก็ดูตามธงชาติเลยนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศนะครับ นักเรียนเห็นไหม โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นเพลงประจำชาติอาเซียนนะครับ เพลงประจำชาติอาเซียนเนี่ยก็ จะ ใช้ในการ ขับร้องหรือว่าแต่งนะครับ โดยประเทศสมาชิกแล้วก็เข้ามาประกวดกันว่า ประเทศไหนจะได้ คนไหนหรือว่าประเทศไหนเนี่ยจะได้เป็น เพลงของอาเซียนนะครับก็ปรากฏว่า เพลงจากประเทศไทยเนี่ยชื่อว่า The ASEAN Way เนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็น เพลงประจำชาติอาเซียนนะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อร้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ต่อมาความคล้ายคลึงกัน ในด้านต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านแถบอาเซียนเนี่ย ก็จะมีความคล้ายกันหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติภาษา การเมืองการปกครองนะครับ อย่างเช่นก็มี รากฐานอารยธรรมจีนและก็อินเดียเหมือนกันนะครับประเทศสมาชิก ทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศเนี่ย ก็มีวัฒนธรรมอินเดียวัฒนธรรมจีนเนี่ยเข้ามาผสม อยู่ในอารยธรรมของแต่ละประเทศนะครับ ต่อมามีทรัพยากรธรรมชาติที่เหมือนกันนะครับก็คือเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวที่สำคัญของโลกนะ มีไม้ ป่านะครับมีป่าไม้มียางพาราเครื่องเทศและท่าต่างๆที่ มีความคล้ายๆกันนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ทำการเกษตรกรรมนะครับ ศาสนาหลักในภูมิภาคนี้ก็จะมีพระพุทธศาสนา อิสลามแล้วก็ศาสนาคริสต์นะครับ บางประเทศเนี่ยพูดภาษาคล้ายกันเลยแล้วก็ฟังกันออกด้วยอย่างเช่นภาษาไทยกับภาษาลาวอย่างเงี้ย นะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกันเนี่ยหรือว่าภาษา บาฮาซามาเลเซียกับภาษาบาฮาซาอินโดนีเซียเนี่ยก็จะมีความคล้ายๆกันนะครับ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน มีความร่วมมือนะครับเป็นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนะครับเพื่อร่วมมือด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมและด้านอื่นๆนะครับ ต่อไป ในวงกลมในวงรีที่กูให้ดูเนี่ยก็จะเป็นแถบประเทศ เพื่อนบ้านของไทยนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของไทยก็จะมีอยู่ สองลักษณะก็คือเพื่อนบ้านที่มีพื้นที่ติดกับประเทศไทย กับเพื่อนบ้านที่ ไม่ได้มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยนะครับ เราจะมาครูจะมานำเสนอก็คือเพื่อนบ้านที่มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยมีประเทศไหนกันบ้างมาดูกัน อ่ะ เราก็จะเห็นในจอใช่ไหมฮะ ประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับประเทศไทยเรามันจะมีอยู่สี่ประเทศทั้งหมดอยู่สี่ประเทศนะ นักเรียนจำไว้ด้วยนะ ประเทศแรกนะครับประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมาก็จะอยู่ติดกับ ประเทศไทยในด้านทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกนะฝั่งนี้นะครับ ประเทศต่อไปเป็นประเทศลาวนะครับ ก็จะติดกับประเทศไทยในส่วนของทางทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ต่อไปเป็นประเทศกัมพูชาก็จะติดกับไทยในทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออก นะครับ และประเทศสุดท้ายประเทศ มาเลเซียจะติดกับประเทศไทยในส่วนของภาคใต้หรือว่าทิศใต้ของประเทศไทยนั่นเอง นอกจากสี่ประเทศที่ติดกับเราแล้วเราก็มีเพื่อนบ้านอีกหลายๆประเทศนะครับ ที่ไม่ได้ติดอย่างเช่นเวียดนาม นะครับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ กับประเทศเหล่านี้ ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มี ความสัมพันธ์อันดีกับเราเช่นเดียวกันนะครับนักเรียน ทีนี้ครูจะสรุปเลยแล้วกันนะครับในเนื้อหาวันนี้ สรุปอย่างแรกประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หรืออาเซียนนั่นเองนะ ต่อมา ประเทศไทยเรามีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่พื้นที่ติดกันเนี่ย มีอยู่สี่ประเทศมีเมียนมาลาวกัมพูชาแล้วก็มาเลเซียนะครับ และสุดท้ายประเทศไทยมีความสัมพันธ์อันดี กับประเทศเหล่านี้และประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกัน อันนี้คือสรุป สิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะครับ โอเคไหมครับนักเรียนทีนี้ เป็นยังไงบ้างนักเรียนมีอะไรสงสัยไหมเกี่ยวกับเนื้อหาวิชาหรือว่าความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับนักเรียนสามารถ สอบถามครูได้เลยนะครับ มีอะไรสงสัยไหมครับถามมาได้ ไม่มีอะไรสงสัยเลยใช่ไหมหรือว่า ยังไงนะครับ ทันไหมที่ครูพูดหรือพูดเร็วไปไหม ถ้านักเรียนไม่มีอะไรสงสัยแล้วนะครับครูก็จะมี งานให้ทำในท้าย บทเรียนนะครับ ก็จะเป็นการบ้านนักเรียนให้ทำเป็นการบ้านนะครับอันนี้คืองานที่นักเรียนต้องทำนะครับส่งคุณครู ใครที่เตรียมสมุด ปากกาเรียบร้อยแล้วก็ จดนะครับการบ้านเอาไว้แล้วก็เตรียมส่งครูในช่วงเย็นเพราะว่าครูจะทำโน้ตไว้นะครับให้นักเรียนได้ส่งงานกัน นักเรียนบางคนนะครับครูเน้นย้ำนะว่าบางคนก็ ไม่ค่อยส่งงานครูนะ ก็ขอเรียนทำส่งย้อนหลังด้วยนะครับอันไหนที่ยังไม่ได้ส่งเนาะ ก็สัปดาห์นี้ในคลิปนี้นะครับครูก็มีความรู้ที่จะมาฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับหวังว่าจะได้เจอกัน ในความรู้ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ในคลิปนี้ก็ก็สวัสดีนักเรียนนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ